เดี๋ยวนี้ดูตัวอย่าง
ฟินไหมล่ะนี่แค่ตัวอย่างนะบอกเลย
ผมต้องหาแรงบันดาลใจที่จะแต่งเพลงสักเพลงหนึ่ง
เฮ้ย
คือมีความรู้สึกว่าคอนเซปต์เขาดีนะเหมือนกันเหมือนพี่ไงพี่รู้สึกว่าวันหนึ่งพี่อยากแต่งนิยายเรื่องหนึ่งแบบว่าอยากแต่งนิยายแบบทางเหนือ
ใช่ ครับ
เออ
พี่ชายเชื่อไหมว่าคนบอยเป็นคนที่ชอบคนที่ร้องเพลงเพราะ
เออ
คือในความฝันของตัวเองคืออยากแบบมีแฟนที่ร้องเพลงเพราะแล้วเรานอนหนุนตักให้เขาร้องเพลงทั้งคืนนี่คือฝันนะ
เออ
<laughs> ทำงานเหนื่อยๆอ่ะเออ
เธอ เออ ก็เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับคิดว่าหลายๆคนก็คงมีแรงบันดาลใจแบบนี้
ครับผม ถูกต้อง
แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอในสิ่งที่ชอบเอาอย่างนี้ดีกว่าให้บอยเล่าเรื่องย่อดีกว่ามันเป็นยังไงเรื่องนี้เออเออ
เรื่องย่อนะครับในเรื่อง Coffee Melody เพลงที่รัก
เออ เออ
ชื่อนี้เลยนะฮะเป็นเรื่องราวของเดือนอี้ที่รับบทโดยคุณเบนซ์นะครับ
เออ
คุณเบนซ์เนี่ยเป็นนักแต่งเพลงโอ้โหในบริษัทซึ่งบริษัทเนี่ยได้ให้โจทย์คุณเบนซ์มาว่าให้แต่งเพลงรักนะครับ
เออ อืม
แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยเบนซ์เขาก็ไม่สามารถแต่งเพลงได้ไม่ใช่เบนซ์สิเดือนอี้เออเดือนอี้
อืม เออเดือนอีเดือนอีคือมีความรู้สึกว่าบางทีคนเราเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจไงก็เหมือนนักเขียนนิยายไง
พี่ชาย ถูกต้อง
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆคุณบอกว่าเขียนเพลงให้หน่อย
เวลาจะเขียนเพลงนิยายทางภาคเหนือเราก็ต้องไปเหนือนะ
เออ เออแล้วว่าเขียนเพลงรัก
เขียนเพลงรักแต่ประเด็นคือเดือนอี้ไม่เคยมีความรัก
เออ อ๋อ
ทำยังไงอ่ะจะไปไหนก็ไม่ได้อีกที่หนึ่งเวลาคนเราไปทำงานหรือจุดแบบคิดไม่ออกละต้องไปเขียนเพลงต้องไปทำงานคือ
เออ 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 เออ
ร้านกาแฟคุณผู้ชม
แล้วร้านกาแฟเดี๋ยวนี้สวย
สวย
เช็คอิน
มันผ่อนคลายมันโล่ง
เมื่อวานฉันก็ไปร้านกาแฟมาร้านหนึ่ง
อืม นั่น
แล้วฉันก็เลยแบบว่าร้านสวยมาก
เออ
ฉันก็ทำยังไงดีวะถ่ายรูปเยอะมากเลยหลายมุมมากก็เลยทำเป็นอัลบั้มเลย
นั่นไง
อัลบั้มว่าวันนี้มาสัมภาษณ์รายการแล้วมากินกาแฟร้านนี้
ที่ร้านนี้เอ
ก็เลยขอถ่ายทุกมุมในร้านกาแฟร้านนี้เออเนี่ยเนี่ยก็คล้ายๆนี่แหละ
อ นี่เขาก็มาร้านกาแฟ
เออ
อันนี้คือเหมือนมาจากชีวิตจริงอ่ะ
เออเออเออ
อ่า ซึ่งพอมาถึงร้านกาแฟเนี่ย
อืม
เชื่อไหมเขาได้เจอกับคนคนหนึ่งอ่าชื่อเพลงรัก
เออ เออ อ่า
เหมือนชื่อเรื่องไหมเพลงที่รักเออแล้วพอเขาได้เห็นเพลงรักนะครับที่รับบทโดยพาเวลเนี่ย
เออ เออ
เขาเป็นบาริสต้าหนุ่ม
เออกำลัง
หนุ่มหล่ออู้
ชงกาแฟนั่นนะเออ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 
เท ฟินนะ เขาถึงได้เขียนเพลงจนจบเหมือนเพลงรักเนี่ยเหมือนเมโลดี้ตัวแรกของเขาอะตั้งแต่
เออ เออ
โน้ตตัวแรกจนถึงโน้ตตัวสุดท้ายนะครับของเดือนอี้เนี่ยทำให้เขาเขียนเพลงจบได้เนี่ยนี่คือเรื่องย่อแบบ
เออ เออ อืม คือของที่นี่คือคอนเซปต์สั้นๆง่ายๆเข้าใจง่ายคือเหมือนคนเราเนี่ยพอมีแรงบันดาลใจ
สั้นๆง่ายๆ ถูก
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า คิดอะไรออกขึ้นทำอะไรได้ขึ้นมันมันแรงบันดาลใจสำคัญที่สุดนะอย่างที่พี่ชอบชอบพูดเสมอว่า
ใช่พี่ชาย
power of love อะคนเราถ้ามันไม่มีความรักมันก็จะเริ่มมีพลัง
ถูกต้องครับ
แล้วพอพลังมันเกิดเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ขึ้น
ถูก
แล้วก็เรื่องนี้มันเกี่ยวกับส่งเสริม
เรื่องของครอบครัวด้วยนะประเด็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวในเรื่องของความเป็น
อืม
วาย หรือว่าเป็น แอลจี
เออ
บี ที คิว นะกับเรื่องของครอบครัวเป็นเป็นเรื่องใหญ่เป็นประเด็นหลักนะครับตรงเนี้ยเรื่องเนี้ยเขาก็ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสถาบันครอบครัว
เออ เออ อืม อืม ใช่ อ่ะนะครับในเมื่อเรา
ครับ
รู้เรื่องย่อแล้ว
เออ
อยากรู้จักแล้วไอดอลทั้งสองคนนี้เขาเป็นใครกันบ้างเอาคนแรกกันดีกว่านะครับไปที่
อืม เขาเป็นใครมาจากไหนฮะ
คุณนเรศพร้อมเผ่าพันธ์นะครับซึ่งรับบทเป็นเพลงรักนะครับชื่อเล่นว่าน้องภูมินะครับเกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองห้าสี่ศูนย์นะครับซึ่งก็การศึกษานะครับเรียนอยู่นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
ครับ อ่า
สูงมาตรฐานหนุ่มหล่อเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเออคนสูงระดับนี้กำลังดีนะ
อุ้ยสูงจังสูงเข้าไปเลย
เออเหรอ น้ำหนักเจ็ดสิบสามนะครับสิ่งที่น้องกลัวที่สุด
<laughs>
น้อง
กลัวอะไร
กลัวนก
มันก็กลัวนกเหมือนกัน
จริงเหรอ
ไม่ใช่นกเป็นตัวนะกลัวนกที่แปลว่าไม่ได้
เอากลัวนกไม่ได้แต่สำหรับน้องก็กลัวนกแต่นกอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งครับเมนูสุดโปรดคิดว่าเป็นของโปรดหลายๆคนเหมือนกันนะครับส้มตำปูปลาร้า
ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งอันนี้เพื่อสุขภาพแน่เลยไก่ปั่นเนี่ย
อืม
แสดงว่าดูแลตัวเองนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีเดินแบบแล้วก็ถ่ายโฆษณาแล้วก็ซีรีส์ที่ผ่านมาก็มีเดือนเกี้ยวเดือนสองนะครับซึ่งรับบทเป็นโฟร์นะครับสามารถติดตาม
ชอบ ครับ
ไอ จี ได้ที่นี่เลยน้องพาเวลของเรานี่นะครับ P A V E L P H O O
M
M พาเวลหรือภูมินะครับ
นะฮะ กะนี่เรียกว่าหนึ่งคนนะครับอีกหนึ่งคนคือเบนซ์นะครับที่รับบทเดือนอี้นะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อืม อ่ะ ครับ อ่า อ่า
ภูมิเกิดวันที่เท่าไหร่ สองพฤษภาสองห้าสี่ศูนย์
เออ เออ
กลับมาดูที่เบนซ์นะครับห้าพฤษภาสองห้าสี่ศูนย์เฮ้ยนี่เขาเป็นคู่กันจริงๆอ่ะคู่จิ้นน่ะน่ารัก
เออ เกิด เออคุณจินเขาเรียกว่าอะไรนะดวงชะตาราศี
เออเขาจะได้มาด้วยกันมาเป็นคู่กันนะฮะในการศึกษานะครับของคุณเบนซ์นะครับจบที่
ใกล้เคียงกันด้วยกันด้วยกันเออ
เอ แบค หรือว่ามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญคณะนิเทศศาสตร์สาขา Life Event Creation and Management นะครับ
อืม
คือผลงานที่ผ่านมานะเขาก็จะมีแอบจองรัก
อืม
My Secret Love The Series นะครับรับบทยิมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ
อืม
เพลงที่รัก Coffee Melody นี่แหละ รับบทเป็นเดือน่อี้นะนอกจากนั้นนะครับเขายังมี
ใช
Call It Want Call It Want You Want to ภาคสองนะครับจะรักกันจะรักก็รักเหอะภาคสองและมีภาคหนึ่งด้วยนะก็คือได้เล่นทั้งสองทั้งสองภาคเลยนะคะติดตาม
อืม อืม เออ
Instagram นะครับหรือว่า ไอ จี ได้ที่ Benz นะครับ B E N Z พี เอ็น พี นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า
อ่า ซึ่งคิดว่าถ้าใครได้ดู อี พี หนึ่งที่ผ่านไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าคู่จิ้นคู่นี้เป็นอะไรที่ที่ลงตัวมากๆแล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่พี่ชัยบอกนะครับว่าซีรีส์วายทุกวันนี้ในบ้านเราอ่ะมีหลากหลายมาก
ครับ ใช
แต่การที่จะทำให้คนดูประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วก็มีการตลาด
่ ถูกต้อง
เพราะว่าถ้าเรื่องไหนที่ประสบความสำเร็จนี่โอ้โหดาราศิลปินคู่จิ้นคู่นั้นเนี่ยใช้คำว่ารวยเลยก็ได้
ไปได้ไกลคือซีรีส์วายเราต้องพูดกันตามตรงว่าไม่ได้ขายกันที่ประเทศไทยประเทศไทยเราเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งหนึ่งในเรื่องของการทำซีรีส์วายที่ส่งออกนะครับทั่วโลกได้ดีมากๆนะครับ
อืม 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 ใช่
ไม่ว่าจะเป็นโอ้โห จีน
เออ
ญี่ปุ่นโอ้ทุก
อย่างอย่างล่าสุดเรื่องนี้ไงจบไปแล้วก็ได้รับ
ทุกฝั่งทุกวันนี้
ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามมากเลยคินพอร์ตแล้วเชื่อไหมบัตรคอนเสิร์ตเขาที่เขามีคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
ว้าว อ่า
ภายในห้านาทีปุ๊บบัตรหมดเกลี้ยง
คือไปมองคินพอสเนี่ยเขาตอบโจทย์และเขาก็ตีบทแตกในเรื่องของ
เออ เออ
วายที่แตกต่าง
เออ
โอ้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตง่ายๆว่าซีรีส์แต่ละเรื่องเนี่ยหรือแม้กระทั่งน้องพาเวลเองที่เล่นเป็นบาริสต้าในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเขาต้องไปฝึกไปหัดแล้วก็อยู่
ครับ ครับ
กับสิ่งเหล่านี้
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับเป็นเดือนเดือน
นักแสดงคือการฝึกซ้อม
นักแสดงต้องฝึกซ้อมแล้วหลายคนเนี่ยไม่สามารถที่เราเห็นว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่สามารถหลุด character เดิมๆอย่างบางเรื่องเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า
อ่าใช่
ก็เหมือนดูบอยเล่นน่ะ
เออ
เหมือนเหมือนดูบอยเล่นละครน่ะแต่ไม่ได้ดูว่าบอยสวมบท
มันเป็นใคร
บอยเป็นใคร
อ่า
นี่คือความล้มเหลวของของการเป็นนักแสดง
ถูกต้อง
แต่คู่จิ้นหลายๆคู่คุณรู้ไหมว่ากว่าเขาจะทำเคมีเข้ากันได้เนี่ยเขาใช้เวลาที่จะต้องศึกษาเรียนรู้กันคุณอย่าง
หลายเดือนเป็นปีนะ
อย่างคู่คินพอสนะคินพอสน่ะ
อ่า
อะไรนะอาโปกับ
อโปกับอะไรนะฮะอโปกับเดี๋ยวจำได้แต่อโปตามอโปอยู่
จำจำจำชื่ออีกคนไม่ได้จำชื่ออีกคนไม่ได้นี่เดี๋ยว
ตามตามอโปอยู่
เออ
อ่ะคินพอสนั่นแหละเออ
เออคินพอสเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันศึกษากันเอาแค่ว่ามองตากันก็รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่อันเนี้ยเป็นการสื่อคุณรู้ไหมถ้านอกจอคุณสื่อได้ขนาดนั้นเนี่ย ในจอเนี่ย คุณทะลุทะลุออกมานอกจออันเนี้ยครับคือความสำเร็จของซีรีส์วายหลายๆเรื่อง
ถูก คือ อย่าลืมนะครับว่าแฟนคลับอ่ะเขาไม่ได้อยู่แค่ข้างหน้าเวทีอย่างเดียวเขาอยู่ทุกมุมทุกจุด
เออ ใช่
ยิ่งถ้าเขาแบบฟินได้กับเราอ่ะในทุกๆจุดอ่ะไม่ใช่แบบพอแบบรักกันนะแล้วเดี๋ยวไปเอออันเนี้ยแฟนคลับไม่ฟินไปไม่ไกล
เออ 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 ไม่ได้ คือตอนนี้คุณผู้ชมมันไม่ได้จิ้นแค่ในจอไง
ถูกต้อง
เวลา มีอีเวนต์เวลาคู่จิ้นเขาออกงานเนี่ยแฟนคลับก็จะไปรุมล้อมไปดูแล้วเขาไปดูคู่ของคุณด้วยว่าคู่ของคุณเนี่ยปลอมหรือเปล่า
อ่า อ่ะเออถูกต้องใช้คำนี้ได้เลยว่ามันปลอมไหมอันไหนดูเรียลสุด
เออ เออ
ใช่ถ้าเรารู้สึกว่าดูปลอมมันไม่ฟินเขาก็
มันไม่เชื่อ
มันไม่ใช่อ่ะ
แต่นักแสดงทุกคู่ที่เราได้ชมกันนะครับทุกวันนี้บอกได้เลยว่าน้องๆนักแสดงเนี่ยทุกคนเต็มที่มากๆอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีและอีกคู่หนึ่งที่อยากจะฝากไว้เนี่ยเดือนอี้กับ
ถูก
อ่า
อ่า
อะไรนะ
อ่า
เพลงรักเดือนอี้กับเพลงรักก็
เพลงรักเพลงรักจะตามชื่อเรื่องเลยเดือนนี้กับเพลงรัก
เดือนอี้กับเพลงรักก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่จะอยู่ใน ความประทับใจของใครหลายๆคนดูต่อไปเรื่อยๆนะครับเรื่องนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากๆอ่ะ
ใครดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง บอกว่าฟินแล้ว อี พี ต่อๆไปมันจะฟินแบบจิกแบบจิกแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบในเรื่องนี้
เอ อ จนเรามีความรู้สึกว่าต้องไปหาแฟนที่ร้านกาแฟแล้วล่ะอ่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วดีกว่าบอยเอาอย่างนี้นะครับใครอยากติดตามชมย้อนหลังนะครับสามารถชมได้ทาง
โอ้ ย <laughs> ครับ
Maya Hot News ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับและก็สำหรับวันนี้
หมดเวลาแล้วจริงๆครับเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบอยสุภกิจครับ
ครับพี่ชัยแฮกครับ
ครับผมหมดแล้วจริงๆนะฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ